หนุ่มเมืองชล Channel YouTube สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ร้านเปิ้ลยำแซ่บเบอร์นะ ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะนี่สังเกต ศาลแขวงชลบุรีเลยนะครับเยื้องๆกันนะครับนี่คนเต็มหน้าร้านเลยร้านแทบแตกนะวันนี้ เดี๋ยวไปทักทายน้องเบสในร้านกันนะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูเมนูทางร้านก่อนนะครับ นี่
เขาเขียนว่านั่งที่ร้านค่ะชื่อแนนอ่ะ
นี่เป็นวัตถุดิบทางร้านนะใส่ตู้นะ
เขาเขียนชื่อไว้
นี่เป็นไข่หมึกนะนี่
หนูจาน80ครับกับจาน60
นี่ทีเด็ดของร้านเลยนะครับนี่คอหมูย่างนะ
อันนี้หอยนางรมรสจัด
signature ร้านเหมือนกันนะครับ น้องเบสสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> กำลังยุ่งเลยนะ
แม่อันนี้ขอด้วยหอยนางรม
พี่เปิ้ลสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นี่อันนี้เป็น
ยำอะไร
แล้วก็ต่อไว
ยำ
เอาบินไหนบินนี้ไปแล้วนะ
ๆบินนี้
กำลังยุ่งเลยนะหัวหมุนเลยนะครับวันนี้
เพราะเดี๋ยวพี่เขารีบหนูจะทำให้พี่เขาฟัง
เป็นอะไรหอยนางรมใช่ไหม
ใช่
ขอตัวนี้ตัวยา
เป็นยำหอยนางรม
หอยนางรมค่ะ
ตัวใหญ่ๆเลยนะ
หนูขอหอมเจียวให้ลูกค้าด้วยลูก
ต่อยำไม่ไวค่ะแม่น้องใส่ไว้
ต่อด้วยยำไวๆนะ
ใส่ยัง
จัดเครื่องไปยัง
ยังแป๊บนึงไม่ทัน
นี่ตอนนี้เห็นควงสองกระมังนะ เดี๋ยวมาดูมีกระมังที่3ที่4ไหม
อันนี้เครื่องไวๆค่ะน้องค่ะ
หนูลวกเลยต่อเลยมีอะไรอีก
ต่อมาม่าของน้องอีฟ
ไวๆเลย
ยำเลยค่ะมีมาม่าชุดหนึ่งด้วยค่ะ
วุ้นเส้นหมูสับไปแล้วใช่ไหม
ไปหมดแล้วค่ะ
ช่วยกันหยิบเครื่องเลยนะ
เครื่องไวๆแม่เปิ้ลกำลังหยิบ
จับแป๊บนึงแป๊บนึง ต้องไวๆลูก
เป็นไงน้องเบสวันนี้เป็นไงคนเยอะมาก
ไม่ไหวแล้วค่ะ
ฮะ ไม่ไหวแล้ว
กดดันค่ะ
กดดันนะ
จ๋า มาม่าทะเลของพี่ได้แล้วค่ะ
แยกไปให้นะคะ ขอโทษลูก ต่อมาม่าใส่มาม่าไปหรือยัง
นี่เป็นน้ำยำอะไรครับ
มาม่าค่ะ
นี่เป็นน้ำยำมาม่าทะเลนะ
ขออะไร ได้ยังเครื่อง
นี่เป็นยำไวๆนะเจ๊เปิ้ล
ใช่ค่ะยำไวๆค่ะ
60 บาทเนาะ
ย้อนค่ะเนี่ยเอาไว้ตรงนี้ค่ะ
หนูส่งของหน่อยลูก
ไปกันแบบรัวๆเร็วๆเลยนะ
อันนี้ต่อมาม่าใส่กล่องของน้องอีฟนั่นน่ะ
จดเครื่องไปยัง
เรียบร้อยแล้วใช่แล้วก็ต่อมาม่าเผ็ดปานกลางพี่ยำไปเลยหรือแยกน้ำคะ ยำไปเลยเนาะ
อันนั้นได้ยัง ต่อมาม่าอีกหนึ่งนะชุดอันนี้ชุดตั้งหาก
มาม่าทะเลนะ
นี่เป็นอะไรน้องเบส
มาม่าทะเลค่ะ
มาม่าทะเลนะครับ ก็จะมีปูอัดด้วยนะ หอยแมงภู่นะ
ของคุณอีฟได้แล้วค่ะ60 บาทค่ะลูก
แล้วก็ยำไข่แมงดากลับบ้านค่ะ ยำไข่แมงดากลับบ้านอยู่ไหมคะ อ๋อแยกน้ำยำไปเลยนะคะ
นี่ของในร้านนะ
นี่น้ำยำได้แล้วไข่แมงดา
กินแล้วสั่งกลับบ้านต่ออีกนะ
แม่คะนี้ใส่ถุง ใครก็ได้ดูกระดาษทิชชู่ให้หน่อย
อยากกระดาษชื่ออยู่ในนี้ลูก
ไม่ก้มแล้วแม่
ต่อด้วยอะไร
ไข่แมงดาแยกน้ำกลับบ้านโต๊ะโอ้ยขอโทษ22
อันนี้ แม่ขอยเนี่ยมาม่าทะเลของใครเอ่ย
มาม่าทะเลของพี่ด้านข้างจ่ายเงินแล้วค่ะ ต่อด้วยยำแซลมอน
ของพี่
แยกน้ำใส่กล่อง
ของพี่ใช่ไหม
อันนี้ของคุณยายใช่ไหมคะ ของพี่เนาะแยกน้ำเผ็ดไหมพี่เผ็ดนะคะ
อยู่ในตะกร้าสีเขียวเป็นแถวเลยเห็นไหมลูก
น้ำปลาร้า
ดึงมาให้แม่ชุดหนึ่งแล้วไปทางน้าเบสชุดหนึ่งลูก
นะร้านจะแตกกันวันนี้นะน้องเบส ฮะ
จะอ้วกค่ะ
อะไรนะ
จะอ้วกเลย
<laughs> นี่มีชิมนะมีชิม
จ้าขอบคุณค่ะ
เป็นไงครับ
ได้ค่ะ
คืออะไรพยักหน้าไง
อร่อยค่ะ
อันนี้ยำไปเลยเหรอลูก
โอ้แยกน้ำค่ะแม่หนูลืม
อันนี้น้ำยำอะไรลูก
อันนี้น้ำยำไข่แมงดากลับบ้านที่โต๊ะ22เพิ่มค่ะ
เพิ่มนะ
ไข่แมงดากลับบ้านใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้ยำปลาแซลมอน อ่ะอันนี้ไข่แมงดา
อันนี้เป็นยำแซลมอนนะพิเศษใช่ไหมน้องเบส
ใช่ค่ะอันนี้ของลูกค้า
ของพี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ค้าสั่งพิเศษนะครับ
ย้อนจ๋าเก็บกล่องส่งให้พี่ทิ้งด้านข้างของพี่ 200ลูก
แล้วก็ต่อด้วยยำมาม่าของคุณจูนค่ะ
ของพี่ 200
เผ็ดไหม เผ็ดแยกน้ำเพิ่มอะไรคะ
เพิ่มหมูยอ
เพิ่มหมูยอเนาะ
ตรงนี้เหรอ
เผ็ดแยกน้ำเพิ่มหมูยอแบบนี้เท่าไหร่ครับ
80ค่ะ
80 บาทนะ
ใครก็ได้สลับบินให้คนนึงครับ อันนี้คือเพิ่มหมูยอนะคะแม่
วันนี้ควงกี่กะละมังน้องเบส
ใช่มาม่า
วันนี้ใส่กล่องที่โต๊ะเลยค่ะลูกย้อน
วันนี้ควงกี่กะละมัง
5ค่ะ
5กะละมัง
อันนี้ที่โต๊ะเลยค่ะลูก
นี่อันนี้เป็นยำมาม่าแยกน้ำยำนะครับ
เก็บเครื่องมาม่าไว้ที่ด้วยนะ
อันนี้นะ
มาม่าลงแล้วนะ
อ่ะไปเลยที่โต๊ะ มาม่าลงแล้วใช่ปะแยกมาใส่กล่อง
แต่เครื่องยังไม่ลงอ่ะ
ของพี่ป่ะเดี๋ยวมาม่า ใส่กล่องใส่กล่อง
แม่คะมา ของคุณจูนแล้วก็คุณยายยำไปเลยนะคะ ไม่พริกเลยเนาะของคุณยาย
ไม่พริกก็จะเปลี่ยนกระมังโอ้
ใส่ตังแล้วนะ
ได้ครับ
ใส่แล้วนะ ของคุณมาม่า มาม่ายังไม่ใส่มาม่าใส่
ของคุณยายไม่น้ำปลาร้าเนาะ
ไม่จ้ะตะวันรอ
อันนี้ไม่พริก
ค่ะ
ก็จะเปลี่ยนเป็นกระมังใหม่ให้เลยนะ นี่ไม่พริกนะครับ เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีนะ
ต้องร้านนี้เท่านั้น
ต้องร้านนี้เท่านั้นนะ <laughs> ขอบคุณครับ ระบุมาต้องร้านนี้เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
โอ้ มาซื้อกับใครครับนี่
คุณแม่คุณยายคุณแม่
คุณยายอ๋อคุณแม่อ๋อ นี่นะคุณยายระบุมาต้องร้านนี้เท่านั้นนะนี่ให้ดู นี่เส้นยำแซ่บเบอร์นี่นะป้าร้านนี้เท่านั้นนะ
แม่คะนี่ของคุณยายทำเลยแล้วก็ต่อด้วยยำสามไข่กับยำปูม้าค่ะที่เขียนว่ากับ
แยกมา
ยำไปเลยหรือแยกคะ ยำไปเลยนะคะ ย้อนแกะปูให้หน่อย
ของพี่60ปักดิน
นี่ก็จะเป็นน้องอ้อนนะมาช่วยนะตอนนี้นะ
เอาพิเศษหมูยอ80 บาทจ้าขอบคุณค่ะ
แม่คะอันนี้ของคุณยายค่ะ
ราดไหมยัง
เรียบร้อยแล้วค่ะ
<laughs> ถามว่าราดหรือยังไม่มีพริก <laughs>
ยำสามไข่ยำเลยพี่คะทานเผ็ดไหมคะ เผ็ด ปกตินะคะ
ไม่เผ็ดมาก
นะวันนี้น้องเบส คนเดียว5กระมังนะ
สามไข่หนึ่งปูมา
นี่ไปหนึ่งนี่
หนูแม่ขอมะม่วงซอยด้วยนะคะลูก
นี่สองไปแล้ว เดี๋ยวไปแล้วนะยำปูมานะ
สามไข่
นี่เป็นยำ
สามไข่ค่ะ
สามไข่นะครับนี่ นี่แบบยำไปเลยนะ ไม่รู้ทำไมไปยำไก่จัง นี่ไข่แมงดาตอนนี้ก็จะมีไข่แมงดาทะเลนะให้เลือกนะแล้วก็เป็นไข่แมงดาถ้วยนะ
ค่ะ ของพี่สองอย่างค่ะลูก
ตามใจลูกค้าเลยนะครับอยากกินแบบไหนนะ
150 กับ100 250ค่ะลูก หนูขอผักโรยหน้าร้านหน่อยค่ะลูก
แม่
ค่ะ
นะห้ากระมังควงคนเดียวเลย หนึ่งสอง นี่นะสองกระมังอยู่นี่ นี่ก็อีกสองนี่อีกหนึ่งเป็นห้ากระมังนะ
ต่อด้วยยำแซลมอนบวกทะเลรวมค่ะน้ำปลาร้า พริกสามเม็ดนี่ยำไปเลยหรือแยกน้ำคะยำไปเลยนะคะ
ใส่เลยครับลูก
นี่น้ำปลาร้าโอ้โหสีข้นๆเลยนะ
ยอนมีปูม้าแกะให้แม่อีกลูก เอาลูกรออะไรแล้ว
ต่อด้วยยำปูม้าของคุณนุกอะค่ะยำไปเลยหรือแยกน้ำคะยำเลยนะคะ
อันนี้คือยำเลยเหรอ
ใช่ค่ะแซลมอนบวกทะเลค่ะแม่
แซลมอนบวกรวมทะเลเหรอ
ข้างในมีอีกหนู ใช่ใช่ 200
ของพี่ 200
เนี่ยหนูอะไรยาย
แล้วเจ๊เปิ้ลทำอะไรครับ
ค่ะแซลมอนรวมทะเลค่ะ
แซลมอนรวมทะเลแบบนี้เท่าไหร่น้องเบส
200ค่ะ
200 บาทนะครับนี่ ทะเลรวมบวกแซลมอนนะครับ
โอ้มันคนละน้ำยำ อ๋อนี่ไงใส่เลยนะแม่ แล้วก็ต่อยำปูม้าเผ็ดปานกลางยำเนย
โคตรจุกนะ ทะเลบวกแซลมอนนะ200 บาท นี่จุกๆเลยนะครับ
ค่ะยำปลาแซลมอนบวกทะเลจ้า ยังไม่ได้ค่ะ จ้าเบเบกของคุณป้าได้ยังคะลูก
แป๊บนึงค่ะป้าหนูเอาบินมาฝั่งนี้แล้วค่ะ ปูมา น้ำยำปูม้ายำยังใช่ป่ะ
ต่อด้วย อันที่โต๊ะใช่ไหม ปูม้าเนาะ
วันนี้เอาให้ร้านแตกไปเลยนะร้านแตกน้องเบสควง5กระมังนะชื่อคลิปเลยนะ
ปูม้าใส่ถุงกลับบ้านค่ะแล้วก็ต่อด้วยยำถั่วพูกุ้งสุก กับยำรวมใช่ป่ะ มียำมีตำกุ้งสดด้วยค่ะแม่
นี่เชฟเปิ้ลก็จะไปตำกุ้งสดนะ
หนูเทศ โอเครู้เรื่องลูก
เติมของนะครับ พวก
อันนี้ถั่วพูหรือตำ
อันนี้เป็นยำ
ถั่วพูค่ะกุ้งสุก
ถั่วพูนะนี่นะดูลีลาการซอยของน้องเบสนะ ยังเก่งเหมือนเดิม เรื่องซอยขอให้บอก ใช่ไหมน้องเบส
ค่ะ
มียำรวมมิตรอยู่ด้วยนะลูก
ใช่ค่ะอันนี้ถั่วพูก่อน
ตำกุ้งสดน้ำปลาร้าป้าถามพี่ ถั่วพูจาน80ค่ะลูก
นี่เดี๋ยวมาดูจัดจานถั่วพูนะ
จ้าลายบินอยู่ค่ะ แต่ไม่นานนะจ๊ะ โทษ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 เทเลยกระมัง
เอายำคอหมูย่างที่หนึ่งค่ะ
จดให้หน่อยนะครับ นี่ก็เดี๋ยวจะมีหอมเจียวมีปลากรอบอีกแค่มีอะไรนะ
หอมเจียวโรยด้านบนค่ะแล้วก็จะมีปลากรอบถั่วลิสงค่ะ
นี่นะเป็นยำถั่วพูกุ้งสดนะครับ
โรยหอมเจียวด้วยเนาะ ตลาดใหม่
คือ
มีขายของเจียว ยำรวมมิตร
ต่อด้วยยำรวมมิตรนะครับนี่นะออกกันรัวๆไปเลยนะ นับเอานะว่าคลิปนี้ทำไปกี่เมนูนะ
รบกวนลูกค้าปักด้านนี้ให้หน่อยนะคะแยกน้ำยำระบุได้เลยนะคะ
ไม่ใส่นะแม่
แม่หนูกินตามสั่ง
เนี่ยอย่างจ๊ะ
คอแห้งนะน้ำตาลสดนะครับนี่ น้ำตาลสดป่ะ นี่น้ำตาลสดชื่นใจนะครับ ไม่ใช่วัยรุ่นพลังใบนะ ฮะ
ไม่ใช่ค่ะ
<laughs> อันนี้เป็นยำ
อันนี้ยำรวมค่ะ
รวมมิตรนะครับ ยำรวมมิตรตอนนี้ขายเท่าไหร่น้องเวท
60อยู่เลยค่ะ
60อยู่นะยังไม่ขึ้นราคานะครับ
ขึ้นเฉพาะเป็นบางอย่างค่ะ
อ๋อขึ้นเป็นบางราคานะ
แล้วก็ต่อด้วยโต๊ะ11แล้วนะคะมียำหมูยอไข่แดงใส่น้ำปลาร้าไหมคะ
หมูยอไข่แดงน้ำปลาร้านะโต๊ะ11นะนี่ ปลาร้าข้นมากนะ นี่ตามด้วยมะนาวสดฮะ นัวได้ใจนะ อยากรู้ว่านัวแค่ไหนต้องมาลอง นี่
ค่ะยำรวม60 บาทค่ะ
60 บาทนะครับ
มันจะนานนิดนึงนะคะ อยู่ฝั่งนี้แล้วค่ะอันนี้จะมาใหม่แล้วค่ะ
นี่เป็นหมูยอไข่แดงน้ำปลาร้า ก็จะใช้หมูยอ
มังกรค่ะ
มังกรอย่างดีเลยนะครับนี่
เป็ดใส่นะ
ค่ะ อ๋อหนูเอาจาน80 120 82 121ค่ะ
นี่เป็นหมูยอไข่แดงนะครับ น้ำปลาร้านัวๆเลยนะ
ส่งที่ค่ะ โต๊ะ11ค่ะ ตาเอกใบ QR code โอนอยู่ไหน แล้วก็ยำหอยแครงแล้วก็เดี๋ยวต่อด้วย แม่ฟ้ามคืออะไร แม่ฟ้ามคืออะไร
ก็นี่ไงแม่ความตูดมาดึงอย่างนี้เลย อันนี้ไปยังคะนี่ไปอย่างนี้เลย ค่ะ ไม่เจ็บความดิอันเนี้ยคือ
โอ้แม่จะหงายทำไมคะ
พลิกมาอย่างนี้ มันไม่เห็นจะยาก ไม่ต้องมานั่งเลี้ยงความแล้วก็ดึงทีละใบขึ้นฉีกอันนี้จะไปยังครบยัง อันนี้กำลังท นี่ใช่ไหม
อันนี้ยำสองไข่ค่ะ แล้วก็มียำหอยแครง
ยำสองไข่ แล้วก็ต่อด้วยยำหอยแครงนะครับ
ขอไข่แมงดาเลยนะพี่
ไข่ปูไปยัง แม่ไข่ปูไปหรือยัง
ยัง น้องชื่ออ้อยเรียกไปยัง
ยังค่ะ แป๊บนึงค่ะ
สองไข่ค่ะ
อันนี้ครบแล้วต่อด้วยยำหอยนางรมมาม่าทะเลแซลมอนน้ำปลาร้าค่ะกลับบ้าน3อย่างอยู่ไหมคะ ยำไปเลยหรือแยกคะ
ยำเลย
เดี๋ยวเรามาดูอีกสักหนึ่งเมนูเป็นเมนูอะไรปิดท้ายครับน้องเบส
หอยนางรมค่ะ
มาดูปิดท้ายด้วยหอยนางรมนะ คลิปนี้นะไม่รู้ได้ดูได้กี่เมนูนะ เยอะมากนะ ยำหอยนางรม
หอยนางรมค่ะแม่
อันนี้อะไรหอยนางรมต่อลูก
โอเคครับ คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด
หอยนางรมไหมค่ะ
Subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะ น้องเบสเดี๋ยววันนี้ขอบคุณนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ